ครับ วันนี้พ่อหารก็มา ช่วยลูกหลานดู ร้อยยี่สิบมาร์คไฟนะครับตัวนี้ อยู่ที่อำเภอมหาชนะชัย พอดีทางทีมงานเนี่ย ส่งปั๊มไปซ่อมมาจากกรุงเทพนะครับ ทางกรุงเทพบอกว่า ปั๊มเก่ามันสึกหรอเยอะ ก็เลยส่งปั๊มมือสองมาให้นะครับ รวมแล้วโน่นนี่นั่นก็ตกไปแสนกว่าบาทโอ้โหก็ไม่ธรรมดา พอมาใส่แล้วก็สโลว์เลยครับทำงานไม่ได้ ช้าไปหมด ปรับแต่งอะไรก็ไม่ได้แล้วครับมาถึงตอนแรกๆ พออาหารก็เลยมาช่วย เช็คระบบให้หน่อย อันนี้ก็ ที่เช็คดูตอนนี้ก็คือ นี่แหละครับสัญญาณปั๊มไพลอตเกินมานะครับ วัดครั้งแรก สองพันห้าร้อย พี เอส ไอ ก็เลยไอ้นี่ปรับลงมา ตามสเปคนะครับ เอาไปที่หกร้อยแล้วก็ ทำการล้างไส้โซลินอยด์ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนโอลิงไส้โซลินอยด์นั่นแหละครับ เพราะเริ่มต้นแรกนี่ regulator มันปรับแต่งไม่ได้เลยนะครับขันเข่าขันออกซ้ำเก่า เออทดสอบสัญญาณไฟมาปกตินะครับ เอาโซลินอยด์มาล้าง เออดูไส้มันวิ่งเข้าวิ่งออกได้ เริ่มต้นในด้านขวานี่จูน ไม่เข้านะครับ ก็เลยเปลี่ยนโอลิงไส้โซลินอยด์ใหม่ ไปไหนหัวหน้า เนาะเดี๋ยวจังจูนอีก อ่าไงก็เลยจูนไว้อัน รถตัวนี้สามารถได้มาอีก ตอนนี้จูนไว้แค่เครื่องเดียวบ่ถึงเครื่องเดียวปานใด เออ อ่านี่ครับอืมได้มาใหม่ครับตัวนี้ มูลค่าหลักแสนเลยเพราะอาหารก็โอ้แต่มันบ่ธรรมดา นั่นปั๊มไพลอตกิน กินเกตวัดเพราะอาหารไปอีกแล้วหนึ่งตัว <laughs> จับเข้าไปนะพี่น้องเอ้ยสามพันกว่า โอ้ยตัวนี้ก็ตำแหน่งใช้ปรับเนาะขันเข้าขันออก เออคลายออกก็เร็วขันเข้าก็เบานะครับ โซเลนอยฝั่งโน้นก็ไฟมาปิดเปิดธรรมดานะครับ แต่รุ่นนี้ก็จะเป็นโซเลนอยรุ่นใช้แจเบอร์สามสองขันเข้าไป อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นหกเหลี่ยมเบอร์หกนะครับรุ่นเก่าปั๊มเก่าฮะ เครื่องตัวนี้ก็เห็นลูกหลานบอกว่าก็โอเวอร์ฮอนมาใหม่ ก็จะติดตรงนี้นิดนึงนะครับนี่ถ้าพูดถึง ถ้าทำกาวนาอีกสักนิดนึงเนี่ยแจ๋วเลย ครับจังหวะที่จะดีดสู้ ในโหมดสูงๆนี่ยังยังสู้ไม่ไหวอยู่ อย่างอุปกรณ์ร่วมนะครับอย่างแขนอย่างเงี้ยเออรอบจะจะตกลงมานิดนึง แต่ควันไม่มีนะฮะจังหวะตกถ้า เติมแต่งตรงกาวนานิดนึงก็จะโอเคแล้วครับตัวนี้ โอ้นี่หัวหน้าบอยแทรกเตอร์นะครับ สาย เอ้าเสียไปใส่แล้วเจ้าของรถมาไอ้ท็อป ฮะ โอ้ <laughs> ลูกหลานว่าพยาหารจะทายได้มาทำไม <laughs> ฮะ คนหลบกล้องโอ้ย พี่น้องเอ้ยคนหลบกล้องมาสั่น <laughs> อ่ะพยาหารก็แนะนำไอ้ตัวปรับตัวหยังมาให้เราเนาะหล่ะเนาะ เออถ้าจะให้ดีก็ทำสวิตช์ใหม่นั่นแหละคือมันปรับได้อีกเยอะ เนี่ยเอาให้เขามาจัดกวนาให้หน่อย ถ้าเขาออกสถานที่นอกได้เนี่ยเปลี่ยนสปริงตัวนึง แข็งขึ้นเขานี่โอ้ยตัวกัด จักรอบนึงเท่านั้นแหละบ้าน ทวน ได้การอยู่ดอก แต่ว่าอย่าให้น้ำมันแห้งเด้อปั๊มตัวนี้มันจะอ่อนไหวกับน้ำมันไฮดรอลิก เออเติมเต็มไปเออเออ เดี๋ยวพออย่าหันก็จะปิดคลิปกันตรงนี้ เจ้าของก็ได้ยินแต่เสียงนะครับรูปหล่อขนาดนี้บอกไม่กล้าไม่ให้ออกไม่หรอกพออย่าหันมาสั่น <laughs> โอเค โอเคนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามค่ายสอสังหารกันมา โอเคเจอกันไฟหน้านะครับสำหรับไฟนี้สวัสดีครับผม